เดี๋ยวเรา เริ่มเข้ารายการเลยนะครับ โอเคนะ ก็ video conference นะฮะก็เป็นสิ่ง จำเป็นนะสำหรับ ปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะฮะ ท่านใดที่กำลังจะมองหา โปรแกรมนะครับในการจัดประชุม meeting ผ่าน ระบบออนไลน์นะครับก็แนะนำเลย video conference ที่ชื่อว่า Zoom นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆเลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะก็จะพาไปโหลด โปรแกรม Zoom นะครับเข้ามาใช้ก่อนนะครับ เริ่มเข้ามานะครับจะได้ตามกันทันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีการ ดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom นะครับก็ให้เรานะครับ ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom เข้าไปนะครับ Z O M M Z O O M นะครับ จากนั้นก็ให้เรากด Search ครับ หลังจากที่เรากด Search แล้วนะครับก็ ให้เรานะครับ ไปดาวน์โหลดเลยนะครับตรงนี้นะฮะคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ นี่นะเราคลิกเข้าไปเพื่อดาวน์โหลดครับ หลังจากที่คลิกเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมติดตั้ง Google Translate ไว้นะครับก็ให้แปลให้หน่อย นะฮะ เราก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ นะหน้าต่างแบบนี้ มีอะไรบ้างนะครับก็มีให้ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบใช่ไหมครับ การเป็นเจ้าภาพประชุมนะตรงนี้นะครับครับ นะ เรามาดูตรงนี้ครับนะครับดู แผนการตลาดเขาก่อนนะครับ เรามาดูทำความเข้าใจหน้านี้ก่อนนะครับ โปรแกรม Zoom เนี่ยเป็นโปรแกรม video conference นะครับก็มีให้เราเนี่ยใช้ฟรีนะครับถ้าเราใช้ฟังก์ชันฟรีเนี่ยเราสามารถ ประชุมได้สูงสุดนะครับ100 คนนะ100 คนตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าได้เยอะเลยนะครับ1องค์กรนี้น่าจะ ได้เกือบทั้งหมดแล้วครับ แต่นะครับ ถ้าเราใช้ แพ็กเกจฟรีนะครับเราก็สามารถจัดประชุมได้ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือ 40 นาทีนะครับ เราสามารถจัดประชุมสูงสุดได้40 นาทีต่อ 1 ครั้งนะครับนะตรงนี้นะครับเขาก็จะอธิบายอยู่ว่าจำกัด 40 นาทีสำหรับการประชุม ไม่จำกัดจำนวนการ ประชุมนั่นหมายความว่าถ้าเราจัดประชุมครั้งแรกเนี่ยนะครับ 40 นาทีเนี่ยระบบก็จะ ตัดอัตโนมัตินะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อและก็ประชุมต่อได้นะครับก็สำหรับท่านที่อยากใช้ฟรีนะครับนะเราก็มาอ่านเงื่อนไขนะครับ ถ้า นะครับแพ็กเกจที่2เนี่ยนะครับก็14เหรียญนะครับ 14.99 เหรียญนะ เขาบอกว่า สามารถร่วมประชุมได้100คนเหมือนกันนะครับ จำกัดระยะเวลาการประชุมคือ 24 ชั่วโมงต่อครั้งนะครับ การประชุมได้ 24 ชั่วโมงต่อครั้งนะครับตรงนี้เราก็ มาลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับแต่สำหรับองค์กรไหนที่ มีสมาชิกเยอะนะครับเราก็สามารถซื้อแพ็กเกจ ที่แพงขึ้นไปหน่อยได้นะครับเป็นแพ็กเกจสำหรับธุรกิจนี้ก็สามารถประชุมได้ 300 คนนะครับเนี่ย300 คนเห็นไหมครับ อันนี้ตรงนี้นะครับ300 คน นะครับก็ไม่จำกัดระยะเวลาการประชุมนะครับตรงนี้ นะแล้วก็แพ็กเกจสำหรับองค์กรขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ก็ จัดประชุมได้ตั้งแต่ 500 คนนะครับจนถึง 1,000 คนนะครับตรงนี้ก็ให้เราติดต่อฝ่ายขายนะครับส่วนแพ็กเกจมือโปรและก็ธุรกิจเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ซื้อได้เลยนะครับโอเควันนี้เราก็มาเริ่มกันที่โปรแกรม ฟรีนะแพ็กเกจฟรีเลยนะครับ นะฮะหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เรามาเลือกตรงทรัพยากรนี่นะครับด้านบนตรงแถบสีดำเนี่ย นะฮะมุมขวามือด้านบนเนี่ยเขียนว่าทรัพยากรตรงนี้เราก็ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกดาวน์โหลด Zoom นะครับตรงนี้เลยนะครับจากนั้นก็ให้เรานะครับเลือกดาวน์โหลดนะครับนี่นะฮะดาวน์โหลด เราก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับก็ ไม่ถึง1นาทีนะครับพอเราคลิกดาวน์โหลดเสร็จก็ให้มาดูที่ซ้ายมือด้านล่างเนี่ยครับซ้ายมือด้านล่าง คลิกเพื่อเปิดนะครับจากนั้นเราก็ เปิดนะฮะแล้วก็เลือกคำว่า run เห็นไหมครับ run ตรงนี้ นะครับ run แล้วรอติดตั้งสักครู่ครับ การติดตั้งก็ ใช้เวลาไม่เกิน 1 นาทีครับแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะฮะ เมื่อระบบติดตั้งเสร็จนะครับก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าใช้นะครับหรือ ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับเราก็สามารถเข้าระบบด้วยอีเมลเราได้เลยนะครับหรือ เราไม่เข้าสู่ระบบเราก็สามารถใช้ได้นะครับเรามาดูก่อนนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับสำหรับ จัด ประชุมนะครับก็ ถ้า เพื่อนเรานะครับเพื่อนเราเนี่ยนะเป็นเจ้าของห้องประชุมแล้วกันนะครับเป็น บุคคลที่จัดประชุมเนี่ยนะครับเขาจะส่งลิงก์หรือ ID มาให้เรานะครับซึ่งเราสามารถที่จะเข้าจอยได้นะครับแล้วก็เลือกที่จอยนะครับสำหรับผู้ร่วมนะผู้ร่วมเลือกที่จอยนะครับคำว่าจอยตรงนี้ก็ใส่ เลข ID ห้องประชุมนะครับซึ่ง ผู้จัดเนี่ยเขาก็จะส่งเป็น ID ให้เราหลังจากที่เราใส่ ID ห้องประชุมเสร็จนะครับบรรทัดที่2ตรงนี้ให้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับแต่ชื่อเราดีกว่านะนี่เราก็ใส่เป็นชื่อเราเข้าไปนะครับ ว่าผมนี่เมธาพัฒน์นะครับ ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ พิมพ์ได้เลย เมธาพัฒน์เข้าร่วมประชุมครั้งนี้นะครับนี่ จากนั้นให้เรากดจอยครับ พอกดจอยเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าที่2ที่เราจะเจอก็คือ password นะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะฮะ นี่ครับก็ สามารถที่จะเข้าร่วมจอยได้เลยนะครับเหมือนคนเดียวกันเลยนะกับที่นั่งไลฟ์อยู่ โอเคนี่คือเราเป็นผู้จอยครับโอเคเดี๋ยวขอไปก่อนนะ นะครับ ถ้าเราเป็นผู้จัดล่ะนะครับถ้าเราเป็นผู้จัดประชุมเราก็มาเลือกที่ new meeting นะครับอันนี้คือเราเป็นผู้จัดนะเราเลือกที่ new meeting นะครับ นี่กล้องก็จะเปิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับเนี่ยกล้องก็จะเปิดขึ้นมาก็จะเจอหน้าเราอยู่ ตรงนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้คือผมเนี่ยใช้ กล้องของโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ ไลฟ์นะครับก็ จะเปิดซ้อนกันไม่ได้นะครับก็กล้องนี้ก็จะเปิดอยู่ใน ไลฟ์ของ Facebook นะครับ โอเค ก็ให้เป็นโลโก้ขึ้นแล้วกันนะครับนี่เราเป็นผู้ ประชุมนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มคนเข้าร่วมประชุมได้ ID ของเรานะจอยด้วย ID เราก็แจ้งเลขห้องไปนะครับอันนี้คือเลขที่ ID ของเรา นะด้านล่างซ้ายมือเนี่ยด้านล่างขวามือเนี่ยนะครับก็คือ password เวลาส่งให้เพื่อนเข้าร่วมนะฮะเขาสามารถเข้าร่วมได้จากมือถือหรือ โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับอย่าลืมนะฮะนี่เลขที่ ID ของห้องประชุม ด้านล่างขวามือเนี่ยคือ password นะครับส่ง2อย่างเนี่ยเข้าไปนะครับหรือก๊อปเป็นลิงก์ URL นะครับเข้าไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้สามารถทำได้ทั้ง2อย่างนะครับ โอเคนะครับนี่คือ หน้าสำหรับจัดประชุมนะครับหน้าสำหรับจัดประชุมนะครับถ้าผมไม่ได้เปิดกล้องไลฟ์เนี่ยตรงนี้ผมก็สามารถที่จะเปิดเป็นกล้องผมได้นะครับก็จะเห็นหน้าผมกำลังพูดอยู่นี่แหละนะครับ โอเคนะครับการ ใช้กล้องประชุมนะ ต่อมานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะแนะนำนะครับส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมปิดห้องประชุมก่อน อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะแนะนำคือนี่หนึ่งคือแชทแหละนะครับ ทีนี้ครับ ข้อดีของ Zoom นะข้อดีของ Zoom เนี่ย คือ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฉากหลังของเราได้นะครับเวลาเปลี่ยนฉากหลังครับให้เรามาเลือกที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตั้งค่านะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ นี่ครับ background ตรงนี้เลยนะ background เนี่ยครับ นี่เราเลือกที่ background เห็นไหมครับ ก็ พอเราเลือกที่ background เสร็จนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะอัปโหลดภาพเข้ามาเพิ่มได้ ทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็มาเลือกเอาว่า เราจะใช้ background ไหนสมมุติว่าผมจะใช้ background นี้ครับก็เลือกที่รูปภาพแล้วก็กด ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวผมไปปิดกล้องตรงนี้ก่อน นะครับก็จะเจอรูปเราขึ้นมาแล้วนะฮะ ส่วนรูปที่เห็นเนี่ยคือผมดาวน์โหลดเข้ามานะครับส่วน เพื่อนๆที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาได้นะครับ เวลาเราจะใช้ครับเราก็คลิกไปที่รูปที่เราต้องการเนี่ยเราคลิกเข้าไป นะครับเราคลิกเข้าไปเนี่ยสมมติว่านี่ผมอยากอยู่แบบ ท่ามกลาง สะพานและก็แม่น้ำอย่างเงี้ยครับเห็นไหม ซูมเนี่ยเขาก็จะได้คัด background พื้นหลังออกเลยนะครับซึ่ง background พื้นหลังผมเป็นแบบนี้ ก็เป็นฉากมูลี่นะฮะนี่คือ background ด้านหลังพอเปลี่ยนภาพปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับก็ background ด้านหลังก็จะเป็นสะพานเห็นไหมครับหรือเป็นทุ่งหญ้าแบบนี้นะครับหรือจะ ไปอยู่บนอวกาศอย่างเงี้ยนะครับก็ดูแสงดูเงาดีๆนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะทะลุหน้าเราเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับอยากเข้าสู่โลกยุคดิจิทัลนะครับไปทะเลนะครับก็ สามารถที่จะทำได้นะครับสามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้เป็น background ทะเลนะครับก็จะเป็นวิดีโอซึ่งเราสามารถที่จะทำ background เนี่ยเป็น พื้นหลังเป็นวิดีโอเห็นไหมครับก็จะดูลมพัดเย็นสบายโอ้สบายมากเลยเห็นไหมครับนะก็เย็นสบายทำให้รู้สึกสบายตานะ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับนี่ก็เป็น บรรยากาศ มืดครึ้มสลัวสลัวหน่อยสบายสบายเห็นไหมครับ นะนี่เราก็สามารถที่จะมาปรับแก้ไขเล่นได้ส่วนท่านที่อยากจะอัปโหลดยังไงนะครับ ของเราเนี่ยก็จะมีเป็น เครื่องหมายบวก ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเราแค่คลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะครับจากนั้นเราก็เลือกนะครับ ว่าเราจะแอดเป็น รูปภาพหรือวิดีโอนะครับเนี่ย จะเอาเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ทำได้ผมเลือกเป็นวิดีโอนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นวิดีโอเราก็ไปหาวิดีโอที่เราเซฟไว้ในเครื่องเรานะครับก็สามารถที่จะ เลื่อนหาได้นะว่า เราจะใช้ background พื้นหลังเป็นวิดีโอแบบไหน นะครับ ดูก่อนสมมติว่าเอาอันนี้ละกันนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับนี่เป็นวิดีโอดูมีภาพเคลื่อนไหวมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือภาพก็ add image นะครับแล้วก็เลือกภาพได้เลยนะครับภาพพื้นหลัง สมมติภาพพื้นหลังเอานี้แล้วกันนะนี่ครับแล้วก็เลือกมาอันนี้ก็เป็น ภาพพื้นหลัง นะครับ เราก็สามารถที่จะ มาแก้ไขได้นะครับโอเคนะนี่ก็เป็นลูกเล่นนะครับเอามาฝากนะครับนี่ก็เป็นการ record นะ การตั้งค่าทั่วไปนะครับก็แทบไม่ต้องมาเซตค่าอะไรแล้วแหละนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระดับเสียงนะครับแล้วก็อยากให้เสียง ออกดังเสียงเข้าเสียงออกนะครับเสียงไมค์นะครับเราก็มาปรับเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแชทนะครับนี่พื้นหลัง การบันทึกนะครับเราก็สามารถที่จะมาเซตเพิ่มเติมได้นะครับรูปโปรไฟล์อะไรเรานะครับ ก็หลักๆการใช้งานนะครับก็ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับสำหรับโปรแกรม Zoom นะครับนี่เวลาเราจัด meeting เราก็จัดไปครับจัดไปปกตินะ เวลามีเพื่อนเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะ ปิดไมค์เปิดไมค์ของเพื่อนได้นะครับสมมติว่าเราจะเป็นคนจัดประชุมนะ ไม่อยากให้มีเสียงรบกวนภายนอกเราก็สามารถที่จะ เลือกคำสั่งปิดไมค์ได้นะครับโดย จะมีรูปไมค์อย่างเนี้ยถ้ามีคนเข้ามาร่วมประชุมเราก็เลือกจะ กดเป็น mute all เนี่ยก็คือ ปิดไมค์ทุกคนนะครับเว้นเรานะครับที่ บรรยายอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนฟังก์ชันต่อมานะครับ ฟังก์ชันต่อมาก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การเซตเวลานะครับกำหนดเวลาล่วงหน้านะครับเวลาเราจะจัดประชุมนะเราก็มาเซตเวลาได้นะครับ topic จะจัดประชุมเรื่องอะไรนะครับวันไหนเวลาเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถ ระบุเป็นเวลาได้นะตรงนี้นะครับนี่ password ล่วงหน้าเราได้แล้วนะครับ เราก็ส่งนี่ ID ห้องแล้วก็ password ไปให้ทีมงานเลยนะพรุ่งนี้1 ทุ่มตรงอย่างเงี้ยครับเราก็จะมาเริ่มประชุมนะครับเราก็สามารถที่จะมาเซตเวลาอะไรตรงนี้ได้ นะก็ประมาณนี้ครับลูกเล่นนะครับไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อนนะปกติเราก็ เป็นผู้สร้างห้องประชุมเองหรือไม่เราก็จอยแค่นั้นแหละนะครับแต่เวลาเราจะสอนเปิดว่า PowerPoint เราก็เลือก share screen นะครับ ก็กดแชร์ก็สามารถที่จะขึ้นจอสำหรับสอนผ่าน video conference ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาเปิดสอนอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของการ share screen นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ